OVERACT สวัสดีครับผมไอเดียแล้ววันนี้ผมอยู่กับ
My Mate Nate
อ่าวันนี้ครับเนทบอกผมว่าเนทอยากได้ ฉากที่บ้านเนทไฟไหม้
ใช่
อ่าเนทบอกว่าไอเดียเฮ้ยอยากให้บ้านไฟไหม้ทำยังไงทำให้หน่อย
ใช่เพราะว่าผมกำลังจะทำมิวสิกวิดีโอแล้วผมต้องการฉากนั้นแต่ผมทำ cg ไม่เป็น
อ่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำฉากบ้านไฟไหม้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะทำฉากไฟไหม้บ้านนะครับ
อือฮะ
สิ่งที่เราต้องมีอันดับแรกก็คือ ถังน้ำมันครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกว่าเราต้องใช้ After Effects ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวคุณคุณทำทำไม มันเป็นมันเป็นขั้นตอนในการทำ cg ไหม แล้ว นี่เป็น prop ใช่ไหมแบบ ทำไมมันมีกลิ่นด้วย พอไหม
เอาอีกเอาอีก
ตกลงเราไม่ต้องใช้ของทำเหรอ จะเผารถด้วยเหรอ อ่ะตรงนี้ด้วย แล้ว แล้วไงต่อ ว้าเหมือนมากเหมือนมากเลยนี่นี่คือ cg ใช่ไหม
ของจริง
ไอ้เสีย อันนี้ของจริงเหรอ
จริง
What ทำไมคุณไม่ได้บอกก่อน What โอ้
และนี่ก็คือวิธีการเผาบ้าน My Mate Nate แบบ OVERACT ถ้าใครสนใจสามารถเอาไปใช้ได้ที่บ้านครับวิธีนี้ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลย แล้วก็อย่าลืมครับติดตามช่อง My Mate Nate ตรงนี้ได้เลย
ใช่กระทืบกระทืบเลย
กระทืบไลค์ด้วยครับ
กระทืบดีแหละ
เจอกันคลิปหน้าครับ
มันเหมือนจริงไอ้แบบ cg เก่งมากแบบ อย่าเพิ่งพูดอะไร
<laughs>